คนที่เดินจากคุณไป ในใจลึกๆของเขาอยากวนกลับมาหาคุณอีกไหม เราดูพลังงานไพ่นะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะคนที่ทิ้งคุณไปคนที่เดินจากคุณไป ในใจลึกๆแล้วเขาอยากกลับวนกลับหาคุณไหมเราดูพลังงานไพ่เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เขาอยากวนกลับมาหาคุณอีกไหมคนคนนี้ของคุณคนที่เดินจากคุณไปคนที่หันหลังคุณไป เราดูพลังงานไพ่กันนะ ในใจเขายังคิดจะวนหาคุณอีกไหม เป็นคลิปแรนดอม5ใบนะ เขาอยากกลับมาหาคุณไหม Justice ไพ่สำหรับคุณคนที่ตรงไปตรงมาคุณคนที่รักความยุติธรรม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคนคนนี้ คนคนนี้มีการงานทำที่มั่นคงมากๆคนคนนี้ The Moon เขาคิดมากเขาคิดเยอะเวลานี้เขาคิดมากมายเขากังวลต่างๆนานาคนคนนี้ The Moon ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อน คนคนนี้เขาอยากกลับมาหาคุณนะ คนคนนี้เขาคิดที่จะกลับมาหาคุณ เขาคิดที่จะกลับมา ดูแลคุณ จากการที่เขาเดินจากคุณไปเวลานี้คนคนนี้ชาวธาตุดินประสบการณ์มังกร Judgment ทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีเข้าหาคุณ Judgment The Hermit แม้บางครั้งบางเวลาคนนี้เขาอยากอยู่สันโดษแม้บางครั้งบางเวลาเขาอยากอยู่กับตัวเอง แต่ณเวลานี้เขาคิดถึงคุณเขาอยากกลับวนมาหาคุณนะคนคนนี้เขาอยากเดินทางกลับมาหาคุณคนคนนี้ที่เดินจากคุณไปเวลานี้เขาคิดมากเขาคิดเยอะเขากังวลต่างๆนานานะคนคนนี้ เรามาขยายไพ่กันนะ Justice คุณคนที่ตรงไปตรงมาคุณคนที่รักความยุติธรรม เก้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟเขาคิดถึงคุณมากเวลานี้เขาคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาจากการก็เดินจากคุณไป เขาคิดทบทวนว่าเขาจะวนกลับหาคุณอีกอย่างแน่นอนคนคนนี้เขาจะมีการเดินทางหาคุณเขาจะกลับหาคุณอย่างแน่นอนนะคนคนนี้ หกถ้วยกรกฎพิจิกมินเขากลับมาอย่างแน่นอนคนคนนี้ ไพ่หกถ้วยคือไพ่การเดินทางกลับของคนรักเก่า เขาจะเดินทางเขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณนะคนคนนี้ เขาคิดถึงความดีของคุณเขาคิดถึงความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนของคุณเขาคิดถึงคุณ Justice คุณคนที่ตรงไปตรงมาเขาคิดถึงคุณ มากมายคนคนนี้เขาคิดถึงคุณจริงๆ คุณคนที่รักความยุติธรรม เขาจะกลับมาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้